สวัสดีครับพบกับผมปีชายเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwin pool นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำนะครับ เป็นไฟใต้น้ำนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เป็นแบบที่ ใช้ติดตั้งสำหรับบันไดหรือ ผนังสระหรือพื้นสระก็ได้นะครับ กรณีที่มีพื้นที่นะครับจำกัดอย่างเช่นบันไดหรือ ตรงอ่างสปาอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเกลียวนอกสองนิ้วนะครับ ก็ เวลาเราต่อก็วาง ตัวต่อตรงเกลียวในนะครับสองนิ้วไว้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราออกแบบเทเรซินนะครับ เทเต็มนะครับ ตัวนี้ซีลกันน้ำอย่างดีนะครับ มี ซีลด้านหน้านะครับอย่างดีนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายติดตั้งง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะครับ DC นะครับสิบสองโวลต์นะครับ ตัวที่เห็นในรูปเป็น ขนาด สิบ วัตต์นะครับ เป็น led สิบ วัตต์นะครับ มีที่เราทำออกมาก็จะมีหลายรุ่นหลายโมเดลนะครับ แบบแสง warm white หรือเป็นแสง white ธรรมดา หรือจะเป็น RGB ก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้เราสั่งรับสั่งทำนะครับทำ กรณีที่ สระว่ายน้ำหรือบ่อน้ำพุ ก็ดีนะครับ ที่เป็นปัญหากรณีไม่สามารถที่จะวาง junction box ได้นะครับ เราก็สั่งทำเป็น ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะเอาสายไฟ ห้า เมตร สิบ เมตรนะหรือ สิบห้า เมตรก็ได้ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ก็ทำเป็นแพ็คให้แบบนี้นะครับ อันนี้ตาม ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ติดตั้งก็ง่ายนะครับกำลังวัตต์ดีนะครับ ถ้าเทียบเท่ากับฮาโลเจนก็ประมาณสักหนึ่งร้อยวัตต์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับหม้อแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น switching transformer นะครับ การระบายความร้อนก็จะได้ทำได้ดีกว่าพวกหม้อแปลงที่เป็น compact นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดเปิดไฟให้ดูนะครับ การต่อใช้งานนะครับก็ ตัวนี้นะครับ line neutral เข้ามาสลับสายกันได้ แต่ว่าไฟ output ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ DC นะครับ ถ้าไม่ติดนะครับ ถ้าไฟที่ไปจากเราไม่ติดลองสลับสายดูได้นะครับ มันมีบวกลบนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเปิดใช้งานให้ดูตัวนี้แสงจ้ามากนะครับ แสงสว่างมากนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราดูจากภาพนี้ก็อ่าโอเค จ้ามากนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็คือไฟอ่า สิบ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับอ่าเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าตัวนี้ผมใช้ชื่อว่าไฟ step นะครับ ตัวนี้รับสั่งทำนะครับ ตามออเดอร์นะครับอ่าในนี้เราถ้าไฟจากเราไปมีรับประกันให้นะครับหนึ่งปีนะครับ อ่าตัวที่เห็นวันนี้เป็นแสง warm white นะครับ อันนี้คือไฟ step winwin pool สิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน ตอนต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำเป็นรุ่นที่เป็นแบบไม่มีเกลียวนะครับสำหรับสวมท่อแล้วก็ทากาวได้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ